ดูภาพป่าไผ่ญี่ปุ่นนะคะ เยอะ นี่ถูกตัดไปบ้างแล้วนะ พาไป <laughs> พาไปไผ่ญี่ปุ่นจะไม่มีหนามนะเห็นไหม ไม่มีหนามเลยค่ะ ต้นเขาก็จะไม่ได้เป็นกอเหมือนของบ้านเรานะ มาเต
でも綺麗ですね。行ってみましょ
ให้ นี่ค่ะ เหมือนเข้าวงเขาวงกตเลยนะคะ โอ้นึกถึงฟีลของแบบว่าซามูไรเลยนะคะ ไป
う。うん。
นี่ค่ะ เวลาหน่อไม้ออกท่าจะเยอะดีเนาะ รู้สึกดีค่ะ รู้สึกได้รับถึงพลังแบบบางอย่าง นี่มีเขาตัดไปแล้วนะตัดไปแล้ว นี่ถ้าหน่อไม้ออกคงเพียบเลย อันนี้ คงน่าจะขายหน่อไม้ด้วยเนาะดูเพียบฝั่งนี้ก็มีนะ ป่าใหญ่มากเลย นู่นยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ดูฝั่งนี้นะคะ โอ้ นี่ฝั่งนี้เขาก็ตัดไว้แล้วนะ
ね、今は
เดือนหน้า
この子は多く言うでしょ。
เดือนหน้าหน่อไม้น่าจะออกเยอะเนาะ แต่ว่าเรามามาเรามาขุดของเขาไม่ได้นะ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ หรือว่าเราจะมาดูเตคิมัสกะ
何が？
これなんか見ます。タケノコ時大丈夫？
ううん。ここは。
มาไม่ได้นะเพื่อนเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะ อันนี้เราไม่แอบเข้ามาดูเฉยๆนะแต่ อ๋อมันก็ นี่มี นี่ค่ะ ต้นเขาจะห่างๆแบบนี้เขาไม่ได้เป็นกอแบบของเรานะเพื่อน
はい。 Bamboo forest。はい。Cow into the bamboo forest. トロンパイトロンパイ。Someone called me だ。でも、歩いていきます。はい、スロープがあります。
あれ？誰かいますよ。あれ、誰ですか？行ってみましょう。おお、変なタイ人がいますよ。
ปลาไผ่ใหญ่มาก โอเค
いました。おお、パラヤでした。はい。皆さん、バイバイ。よっと。はい。もうすぐ go out しますよ。
ฮะอ๋อมาดา
いや、今、今スタート。はい。
นี่ตรงนี้สวยมากเลยเห็นไหมสวยไหม
は
เห็นไหมนี่
あ。は
待って
あ。はい。竹林から出ますね。ターンオークだ。 Exit だ。あの人何か言ってますよ。帰ろうとか言って。帰りましょうでしょ。マイスパープな人だな。 <laughs> はい、出ました。おお。
เรากำลังไปยูยูแลนด์นะคะ เป็นโคเองนะคะ เป็นเอ่อโค park เป็นอะไรวะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ ยูยูแลนด์นี่ยูยูแลนด์
トランパイって書いてる。You, you land. You, you でしょ。あなたyou are playing って言ってる。
ยู ยูยูแลนด์
You, you and playing.
เลน
Land なんですか？カントプラテートですか？ディズニーランドと同じか。
อืม
ディズニーランド、ユーユーランド。なんかスライダーがあったような気がする。おお、ここかな。
โอ้โห รถเยอะมาก เด็กๆมาเล่น เดี๋ยวเราไปดูกัน
うん。ほら、もう連れてくる。
อ่า yes มี
休みですから。
เต็งเต็งเต็งเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเนี่ย
Two, one, zero.
โอ้โห 楽しそう
危ない危ない。おお、 success だ。よかった。
นี่ค่ะ <laughs> เป็นสนามเป็นที่เด็กเล่นนะ เราก็เด็กเหมือนกันเนี่ยเรามาเล่นนะใครเหรอ
ここに行ってみろ。バッチだ。行ってみよう。
นี่พามาดูบ้าน
はい、見てください。びっくりハウスだ。びっくりって何ですか？
ตกใจ
トゥクジャイ。バーン、ティートゥクジャイだ。これは、
ทางเข้านะ เดี๋ยวเราไปดู บิคุริเฮาส์นะ
うん、 entrance、タンカー
นี่ตกใจยังไง ตกใจมากเลย บิคุริ
うん。
บิคุริ
びっくりする。
บิคุริจะไหนไม่
Not a plane だ。
นี่ เอียงนะคะ
Everything is full. おお、私とはるかと来ました、ここ、ミサトと。ああ、 remember だ。ね。
เป็นแบบนี้นะคะ
Twenty years ago だ。
โอ้โห นี่เอียงแบบนี้นะ
本当に。
หันโต
Feel bad だ。
โอ้ย โอ้
おい。
โอ้ย <laughs> รู้สึกไม่ดี โอ
おお。
้
Feel bad だ。
よくないな。気、気分が悪いだ。
気分が悪い、本当に。
โอ้ <laughs> เวียนหัวนานเพื่อนขี้บ่นกับ悪いโอ้โกหกอะ <laughs> บิคุริ私できないละดูดู <laughs> ว่าเล่นนะ รู้สึกเวียนหัวมากเลยค่ะเพื่อน เข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวอ้วกแตกนะ เออ พอเดินเข้าไปมันเวียนหัวเลยอะ มันวูบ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 เลยอะ เราไม่ชินเนาะ เออ ขนาด
ああ、ウィンドウ。